Krua-ek Family
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเมนูคั่วกุ้งหวานกันนะครับ เมนูที่ใช้ก็จะมีกุ้งสด มีน้ำตาล มีน้ำปลา แล้วก็ผงนัวนะครับ ส่วนขั้นตอนการทำอย่างไร ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ส่วนขั้นตอนการทำต่อไป เราก็จะเปิดแก๊สนะครับเพื่อนๆ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็จะเทกุ้งใส่ลงไปเลยครับ หลังจากเทกุ้งใส่ไปกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาล
ให้ออกรสหวานนิดนึง หวานเค็ม
ใส่น้ำตาลเพื่อให้ออกรสหวานเค็มนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปครับ ตามด้วยผงนัวนะครับเพื่อนๆ คั่วกุ้งหวานครับ เราจะใช้ เครื่องปรุงครับ แค่สามอย่างนะครับเพื่อนๆ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
พอคั่วเสร็จแล้วเราก็จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเพื่อนๆ พอกุ้งเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เราก็จะคนนะครับเพื่อนๆ คนให้กุ้งสุกทั่วกันนะครับ สีกุ้งเปลี่ยนเป็นสีสีแดงออก สีส้มๆนะครับ ก็สุกใช้ได้แล้วครับเพื่อนๆ เมนูคั่วกุ้งหวานนะครับ ทำง่ายมากเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ กุ้งเราก็เริ่มสุก ใกล้จะได้ตามความต้องการของเราแล้วนะครับ สีสันหน้าตา คั่วกุ้งหวานนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ พอน้ำเริ่มใกล้แห้งแล้วนะครับเพื่อนเราก็จะพอแล้วครับจะปิดแก๊สนะครับ โอเคแล้วครับเพื่อนๆหน้าตาสีสันก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะตักผักใส่จานไว้นะครับเพื่อนๆ คั่ว ง่ายๆกินง่ายๆนะครับเพื่อนๆ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลยครับ สวัสดีครับพบกับ Krua-ek Family มาเจอกันในเย็นตอนค่ำๆนะเพื่อนๆวันนี้นะครับเราก็มีกุ้งคั่วน้ำปลา มีหอยหอยหวานครับตัวใหญ่เลยครับเพื่อนๆมีผักสลัด ผักสลัดก็ มีสีม่วงสีเขียวนะครับผักเราก็ปลูกเองนะครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่เลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ด เผ็ดรสจัดจัดจ้านนะครับเพื่อนๆมาครับเพื่อนเรามาทาน หอยหวานกับกุ้งคั่วน้ำปลากันนะครับ นี่เพื่อนตัวใหญ่ๆ อืม อร่อยมากครับเพื่อน ทานกับผัก ผักสลัดนะครับเพื่อน อืม นี่ครับกุ้ง ตัวใหญ่เลยกุ้งสดๆ วันนี้ก็มามืดหน่อยนะเพื่อนเพื่อน <laughs> กุ้งสดมากครับเพื่อน นี่แหละครับเพื่อน ตัวใหญ่ๆจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อือหือสุดยอดเลยครับเพื่อน หวาน นี่ครับหอยหวานตัวใหญ่ นี่ครับ อืม ผักสลัด ปลูกเองพี่น้อง กรอบๆ มาเลยครับเพื่อน กุ้งคั่วใหม่ๆสดๆนะพี่น้องแซ่บหลาย กุ้งสด วันนี้ไปตลาดมาครับพี่น้องได้ กุ้งกับหอยหวานมา นี่เลยครับเพื่อน อืมสุดยอด กินกับผักสลัดนะพี่น้อง สลัดสีม่วง หอยหวาน มีตัวใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืม สุดยอดเลยครับ สลัดกรอบๆ อืม จวด จวดจวดเลยพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด บนนะหอยหวาน หนึ่ง พอ พอดีพอดีบ่ต้องสุกมากพี่น้อง ถ้านึ่งแบบสุกมากมันสิหดเนาะมันสิบ่แซ่บ แบบนี้กำลังพอดีเลยครับ อืม กรุบๆพี่น้อง แซ่บหลาย อืม มามัน มุกเมโลกลืนลงท้องมาแล้ว นี่เด้อครับพี่น้อง หอยหวาน แซ่บๆกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดจวดๆ อืม มีผักสลัดเนาะ ม่วนม่วนม่วน วันนี้ก็ค่ำน้ำเพื่อนเนาะอากาศก็ดี ทุกวันในลมแรงวันนี้ ไม่ค่อยมีลม ก็เลยคิดถ่ายคลิปให้พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะ ช่วงนี้ก็ห่างเหินไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยได้ลงคลิปติดต่อกันเพราะว่า ปัญหาเรื่องโควิดระบาดในหอพักพี่น้อง ก็เลยได้ลงคลิปมั่งไม่ลงคลิปมั่ง ยังไงแล้วก็ มีเวลาว่างก็สิลงคลิปนะพี่น้องเนาะให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันคือเก่าแล้วครับ มาพี่น้อง อืม สุดยอดเลยครับ สลัดสีม่วงสีเขียว อืม อืมหอยหวาน ตัวใหญ่ๆพี่น้องอวบๆ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ แซ่บๆ มากุ้งมังมาเนี่ย กุ้งก็สดๆพี่น้อง เอามาคั่วแล้วก็เนื้อมันก็ เด้งดุกๆแซ่บๆ เนื้อเด้งดีขนาด ถ้ากุ้งไม่สดเวลาคั่วนะพี่น้องเนาะมันจะติดครับมันจะบ่หลุดออกง่ายๆแบบนี้มันจะติดเปลือกถ้ากุ้งสดน่ะมันจะแกะง่าย นี่แหละครับเพื่อนๆ อืม อร่อยมากครับเพื่อนๆนี่ครับ ถ้าชอบใจคลิป Krua-ek Family นะครับอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อนๆ ให้กำลังใจช่องด้วยด้วยครับ อืม กินกับผักครับสลัดกรอบๆ ผักสลัดก็ปลูกเองเด้อพี่น้อง มี มีอยู่คลิปนึงพี่น้องที่ว่า ผมถ่ายเพื่อนๆพี่ๆได้ดูคลิปสวนผักสวนครัวของ Krua-ek Family นะครับเนาะที่ว่าปลูกผักสวนครัวไว้เนาะครับ ตอนนี้ก็ ผักก็งามพี่น้อง ปลูกผักสลัดผักบุ้งผักกาดเขียวงามงามได้ได้กินแหละพี่น้อง มาเด้อพี่น้องนี่ดู หอยหวานตัวใหญ่ๆ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่เด้อ อืม อืมแซ่บครับพี่น้องกรุบกรุบหอยตัวใหญ่แซ่บหลาย นี่กุ้งกุ้งคั่วน้ำปลา ออกหวานๆหน่อยจักหน่อยนะพี่น้อง กุ้งกับตัวใหญ่ใหญ่ นี่ครับกุ้งสดแกะง่ายง่ายมากพี่น้อง นี่ครับ อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแห้งพี่น้อง ออกเปรี้ยวๆหวานๆจังหน่อย แม่บ้านตำเองไงน้ำจิ้มซีฟู้ด กินกับหอยหวานกับ กุ้งคั่วน้ำปลาแซ่บๆเลยพี่น้อง แซ่บหลาย ผักสลัดผักสลัดนี่ก็ปลูกเองอะงามงามพี่น้อง มาเด้อเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ทานหอยหวานกับกุ้งคั่วน้ำปลากันนะครับ วันนี้ก็มาในช่วงค่ำๆเย็นๆนะเพื่อนๆ พอดีพาแม่บ้านนะครับ ไปจ่ายตลาดเพิ่งกลับมา เลยได้เมนูมาวันนี้ก็เลยมาทำให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ ได้รับชมกันนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับ อืม สุดยอดเลยครับ กินกับผักสลัด ผักสลัดก็กรอบกรอบ ก็ โอเคครับ เพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จะชอบคลิป Krua-ek Family นะครับ หอยหวานกับกุ้งคั่วน้ำปลานะครับเพื่อน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Krua-ek Family ด้วยนะครับ สวัสดีครับ